คนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สดใสกันเลยนะวันนี้สวัสดีคุณผู้ชมนะคะสำหรับเช้าเช้าวันเสาร์ที่
ใช่แล้ว
11 นะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ใครยังไม่ตื่นก็รีบตื่นเช้าหน่อยละกันเพราะวันนี้
อืม
ถูกต้อง
รายการของเรามีเรื่องดีๆเยอะมากเลย
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีดีไซเนอร์จาก
ค่ะ
เว ที แอล Bangkok Fashion Week มาคุยกับเราด้วย
อื
เสื้อผ้าด้วยนะเนี่ย
ม
ใช่นะคะ
ใส่ของเขาอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้มองหน้าพี่จอยดูหน้าพี่จอยก่อน
อุ้ย
พี่จอย
ฮะ
พี่จอยเป็นอะไร
มันคือ อะไรติดหน้ามัสคาร่าเปิดป่ะคะ
เป็นอะไร
มีเออมีมัสคาร่าเปิดหรือเปล่า
ตรงตรงเนี้ย
เอาตายแล้วลืมนึกว่าวันจันทร์อังคาร
อ่ะทำไม
ยังไงเนี่ย
อ่า
อ่ะ
ก็มันเป็นไฝติดมาจากละค
อ๋
ร
โอ้โห
โอ้ย
อเรือนรักเรือนทาสนั่นเองใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
สนุกจังเลยอ่ะ
อันนี้ก็ต้องชี้แจงนิดนึงเพราะว่า
เออ
ค่ะ
มีเรื่องถกกันอยู่ว่าตกลงเนี่ยจอยเนี่ยมีไฝหรือเปล่าหรือว่าไม่มี
อืม
อืม
เอ๊ะ
อืม
อืม
เอ๊ะจอยเคยมีไฝเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
ก็ต้องชี้แจงนิดนึงว่าตัวละครมันมีสองตัว
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็จะมีไฝ
อ๋อ
อืม
แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะไม่มีนี่ไ
อ๋อ อ๋
อ๋
อ๋อ
ง
อ
อ
เป็นคุณแม่กับคุณลูก
ใช่ความรู้สึกก็จะแตกต่างกัน
ก็คือฝั่งสะค่ะ
ลองไหมลองมีไฝไหมจะได้
ไม่เป็นไร
มีมีไฝแล้วรู้สึก
ความรู้สึกแตกต่าง
ค่ะ
แบบว่าเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ป่ะรู้สึก
กัน
ไม่แต่เมื่อกี้ดูเทปนะแอบดูเทปใช่ไหมเห็นแบบนี้ตอนแรกแบบถามพี่เขาว่าเอ๊ะพี่หนูก็เห็นมีไฝทั้งสองอันเลยคือดิฉันเห็นตรงมุมปากคุณไง
เซ็กซี่ขึ้น
และพี่ทีมงานบอกว่าอันนั้นน่ะไฝของเขา
อ๋อ
ของจริง
จริงๆดิฉันก็นึกเอ๊ะไม่เห็นจะแตกต่าง
อ๋อ
แล้วคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครมาสังเกตไฝบนใบหน้าเรานะแต่พอ
ค่ะ
เออ
มีเรื่องนี้ปุ๊บตรงไฝไฝใหม่ที่ทำขึ้นมา
อืม
อืม
มันค่อนข้างจะเด่นทีนี้คนเลยนั่งดูไปนับไฝไปว่าข้างหน้าจะมีกี่เม็ด
อ้าวเขาอาจจะคิดว่าส่ง
เอา
ซะอย่างนั้น
ชิงโชคไปได้ไงให้นับไฝบนหน้าเออ
เคยมีเคยมีไหมเคยมีไฝไหมลองไหมเนี่ยเดี๋ยวจะแกะให้ลองเลย
อะไรอะติดอย่างนั้นเลยเหรอ
อุ๊ยมีการถอดได้ด้วย
อ้าวนี่ไงเอาเอาตรงไหนดีคะ
อ่ะตรงนี้ละกันนี่เหมือนซินดี้ครอฟอร์ด
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ว้าย
ว้ายลอยไม่ได้เดี๋ยวปากจ่าต่อไม่เอา
อุ้ยไม่ได้
นี่ขอเอา
ไม่ติดด้วยจะมันติด
ไม่ได้
เอาอันที่ตกอะมาแปะปากรุจิลาหน่อยดิ
ไม่ได้
ว้าย
ไม่สงสัยน่าจะมันไม่
เอาจะได้เหมือนฉันไง
ดิฉันกระดูกเยอะแล้วไม่มีที่ให้ใส่
ติดนี่
แปะแปะ
กระดูกเยอะเต็ม
จะได้
บนริมฝีปากเหมือน
ปากแล้ว
แน่
เบนซ์
นี่อ่ะ
เธอจะ
ไง
อ่ะเก็บมาละเบนซ์จากพื้นอ่ะแปะ
ได้เป็น มามาโอ๊ยโน่นไปแปะรุจิลาฉันมีที่ปากแล้วฉันไม่ต้องแล้ว
อ่ะ
มา
จะดีเหรอ
เธอมาอันใหญ่เท่าฉันเลยแปะ
อ่ะอ่ะ
ปากเลยเหรออย่าปากสิเดี๋ยวมันกลืนเข้าปากไปเข้าใจไหม
ปากเลย ตรงนี้ไง
อย่าแปะเลยมันตกพื้นแล้วเพื่อน
อย่า อย่า พี่จอยถามถึงเรื่องละคร
จะเล่นจะเล่นให้ได้
อืม
ต่อ
ค่ะ
พี่จอยอันนี้เป็นแขกเหมือนจะจะเป็นแขกรับเชิญไงก็ไม่รู้นะ
อ๋อวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญด้วย
เออ
ไม่เพราะว่าในละครเนี่ยเล่นเป็นสาวโบราณไม่
อืม
ค่ะ
ต้องไม่ใส่รองเท้า
ต้องไม่ใส่รองเท้า
แล้วยังไงเดินไม่เจ็บเหรอพี่จอย
แรกๆก็เจ็บ
อ่า
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเห็น เห็นพี่ก้อยเขามีเทคนิคพิเศษ
เทคนิคอันนั้นคืออันนี้ใช่ไหม
อืม
ก็เลยไปก๊อปปี้เขามาอ่ะถูก
อะไรคืออะไรโอ้
อ๋อเอามาเลยอย่างนี้เหรอ
ดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรเอาไว้ทำอะไรอ่ะพี่จอยที่
อืม
เอาไว้
พี่จอยบอกเป็นเทคนิคพิเศษ
เอาไว้รองใต้เท้าไง
เทปกาว อ๋อ
อ๋อแปะไว้ที่ใต้เท้า
อุ้ยแล้วไม่ใช่ว่าทำกันช่วยๆนะคะต้องค่อยๆแตะทีละนิดทีละนิด
คือเล็มๆให้เป็นรูปเท้าไปเลยใช่ป่ะ
คือคือแปะแล้วก็แบบคือวางเหลี่ยมวางมุมให้กับเข้ากับ curve
ของ
อ๋อ
เท้า
ของ
เท้า
ของเรา
เท้าของเราใช
อ๋อ่
โอ้โ
แต่มันก็ช่วย
อ๋อ
ห
ได้เยอะนะเพราะว่าเราเดินพื้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องเจ็บอย่างเดียวมันร้อนด้วย
ช่วยได้ช่วยได้
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องมาถึงก็ต้องแปะเลยดิพี่จอย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เข้ากองเสร็จปุ๊บก็แปะเลยอย่างเงี้ยเลย
ใช่แล้ว
แปะนานไหมอ่ะ
ก็แปะกันเลยก็ ไม่นานหรอกค่ะ
แล้ววันหนึ่งเปลี่ยนหลายรอบอะคะคือแบบลอกออกแล้วแปะ
ทีเดียวเลย
ก็มีเปลี่ยน
ใหม่
ดิฉันว่าคงประหยัดแหละ
พอพักเที่ยงก็ต้อง
อืม
คงทีเดียวทั้งคืน
ทีเดียวทั้ง
ไม่
เลย
คืน
มันมันไม่อยู่ขนาดนั้นแล้วก็ต้องเลือกรุ่นกาวนิดนึงนะรุ่นนี้มัน
ทั้งวัน
อ๋อ
เหนียวนิดนึง
โอ้มีเทคนิคเยอะแฮะ
อ๋อ
อืม
ใช่มีเอาเศษดินเข้าไป
แล้วตอนถอดตอนแกะพี่จอยเจ็บไหม
ก็ลอกปุดเดียวเลยอย่าง
ทีเดียว
โอ้
ใช่
งี้
ย
ไหม
ทำไมฉันไม่รู้ก่อนหน้านี้ตอนเล่น
มันก็ไม่เจ็บหรอก
อ๋อ
นางบาป
ทำไมหรอ
เพราะเท้า
นะเจ็บเท้ามากเลยอ่ะ
จริงป่ะเออใช่เล่นนางแบบนี้ก็เปลือยเหมือน
อ่ะไม่ได้ใช้เทคนิคหรอ
ไม่ได้ใช้เลยค่ะพี่เดิน
กัน
โอ้
อืม
จนเท้าด้านไปหมดเลยเนี่ย
ยโอ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก้อยศิรินุชเขาเป็นคนนำวิธีนี้มาเลยเราก็
้ อ๋
ค่ะ
ก๊อปปี้เลยอู้ช่วยได้
อ
ฉลาดมาก
เยอะจริงๆค่ะ
ในละครเรื่องนี้ได้ข่าวว่าตบกันมันมาก
ใช่
ใครละมัน
แล้วไม่แล้วแล้วไม่ตบแค่คนเดียวนะพี่ธัญญาปาจิตบ
ก็นี่ไงถึงถามว่าใครที่ตบกันมัน
อืม
ตบจน
เขาน่ะมันมือ
ตบจน
ฉันน่ะ
อ๋อ
เขามี
ไม่มันมือนะ
ตบจนเขามีฉายาว่านางสาวตบอย่างนี้เลยเห
คือจะโดนตบตลอด
อ่าถูกฉันน่ะโดนอย่างเดียวเล
รอพี่
โ
ย
เหรอ
ถ
ใช่
แล้วใครตบใครพี่จอยโดนตบอย่างเดียว
คือแรกๆช่วงมีไฝเนี่ยจะมีแรงฮึกเหิมในการ
อ่า
อ่า
ต่อสู้พอไฝหายไม่รู้เรี่ยวแรงมันไปไหนค่ะก็เลยไม่
อ่า
อืม
ค่อยสู้ใครยอมให้เขาตบ
อ่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังป้าจิดีกว่าว่าทำไมถึงเจอหน้ากันและเรียกกันตลอดว่านางสาวตบค่ะ
ได้สู้ป้าจีอยู่คนเดียวเอง
ค่ะเพิ่งฝึกโยคะเสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวกำลังจะต้องเข้าห้องสอนนะคะนี่ถ้าหากว่าไม่ใช่น้องจอยนะคะป้าจีไม่ให้สัมภาษณ์นะเนี่ยเรื่องนี้นะคะไม่ถูกกันทั้งเรื่องเลยคนมักจะถามบอกอุ้ยทำไมถึงได้เล่นร้ายขนาดนี้ตัวจริงร้ายอย่างนั้นหรือว่าตัวจริงธรรมะกันแน่แต่จริงๆป้าจีจะบอกว่าป้าจีก็คือป้าจีแต่เนี่ยวิญญาณยายแม้นเข้าสิงค่ะไม่ใช่ตัวจริงของป้าจีนะคะในแต่ละฉากที่ตบตีกันเนี่ยนะคะเจ็บตัวตลอดเวลาเลยเพราะบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะ safe มาอย่างดีแล้วหรือว่าซ้อมมาอย่างดีนะคะแต่มันมีการพลาดแล้วไม่ใช่แต่เฉพาะตบกับจอยนะคะกับมะเหมี่ยวประวันรัตน์นะคะก็มีการตบตีกันเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเราจะเรียกกันว่าลานสาวตบเจอกันตรงนั้นเมื่อไหร่ไม่ได้จะตบกันแหลกเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โหดูน่ากลัวมาก
มาแล้วเสียงมาแล้ว
ๆโอ้โห
แล้วดูพี่สิบอกให้ห้ามไม่ห้ามช่วยส่งสุดฤทธิ์ ไม่รู้เรื่องใช่ไหมจะพูดกันด้วยมือด้วยตีนก้าวเข้ามาเลย เหมือนเหมือนจะห้ามนะแต่ช่วยส่งแต่แอบช่วยส่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ คืออาจจะลืมไปอุ้ยมันผลักเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยมีแบบว่าเอาจากสะโพกแบบช่วยดัน
เออ
ยกตัวขึ้น
แต่คนดูชอบนะละครอย่างเงี้ยสนุกสนุก
อืม
แต่ก็ต้องฝากกับน้องๆคุณผู้ชมครอบครัวด้วยนะว่าดูแล้วยังไงแล้วเนี่ยก็บอกน้องๆลูกๆหลานๆด้วยว่าอันนี้คือแค่ในละครเท่านั้น
โห อืม
ใช่ค่ะ
นะคะอย่าไปลอกเลียนแบบยังไงให้พี่จอยฝากละครเรื่องนี้หน่อยละกัน
อืม
ค่ะก็ยังไงขอบคุณแล้วกันนะคะหลายๆคนที่ติดตามแล้วก็เมื่อวานนี้ไปถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหม่คนก็เริ่มเรียกแล้วว่า
ค่ะ
วิ
เป็นจำลองอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็อยากจะให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ายังมีนักแสดงอีกหลายคนที่จะทยอยกันออกมาแสดงฝีมือนะคะแล้วก็ทุกคนเล่นอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
วันจันทร์นี้มีฉากเด็ดด้วยใช่ไหมคะพี่จอย
ใช่แล้ว
ฉากอะไรคะ
อืม
คลอดลูก
อุ้
โอ้ย
ย
แล้วก็ดีใจนะที่ได้เล่นบทนี้เพราะว่า คือมันก็ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมาเล่นไง แ
อืม
ค่ะ
ล้วก็ยากมากๆค่ะ ยังไงวันนั้นก็ทำเต็มที่แล้วก็อยากฝากให้ดูด้วยนะคะว่าจอยคลอดลูกเนี่ย
ค่ะ
<laughs> จะลำบากลำบนขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
ดูแล้วอาจจะรักคุณแม่มากขึ้น คิดถึงคุณแม่มากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะก็จันทร์อังคารพุธนะคะสอง
อืมค่ะ
จันทร์อังคาร
ทุ่มครึ่งเออจันทร์อังคารเออใช่จันทร์อังคาร
จันทร์กับอังคารอุ้ยจะแถมให้ฉันอีกวันเหรอเดี๋ยวฉันจะไปถ่ายเพิ่ม
อาจันทร์อังคารนะคะสำหรับละครเรือนรักเรือนทาสนะคะสองทุ่มครึ่งนะคะพรุ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นี้มีฉากเด็ดนั่นก็คือฉากที่จอยคลอดลูกนั่นเองก็ติดตามด้วยแล้วกัน
วันจันทร์ค่ะวันจันทร์นะคะเอาละค่ะ
อืมค่ะ
แล้ว
วัน
อยู่วัน
เพื่อนพูด
จันทร์
อยู่
ว่าอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้
เพื่อนอยู่บอกว่าพรุ่งนี้ไง
คือกะจะให้ออก
อ๋อ
วันนี้วัน
อาทิตย์
วัน
เสาร์
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเลยไง
จันทร์ หมดสภาพเอาเอานั่งดีๆนั่งดี
เออ นอนไปนอนไป นี่มา
ผิดไปแล้วแต่ก็ยังยืนยันไม่ได้ตั้งใจ
มาฟังเรื่องนี้มาฟังเรื่องนี้ดีกว่านะคะจะบอกว่าเรื่องนี้นะคะสาวๆจะต้องชอบแน่ๆเลยเป็นสิบสามสิ่งที่ผู้หญิงอยากจะต้องมีในโลกนี้เชื่อไหมคะ
อ่ะ
ๆ
ค่ะ
เออเรามาฟังกันนะอย่างแรก
อืม
ลูกอมจับเท็จ สมมุติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งสมมุติเอามีแฟนอย่างนี้ แฟนจริงอย่าง
ยังต้องสมมุติอีกเหรอ
อีตานี่ต้องโกหกแน่ๆอย่างนี้เอาลูกอมไปถึงจะพูดความจริง
อ่า
ทำเป็นไม่ได้ยิน
ทุกอย่างออกมาอะไรอย่างนี้นะคะอย่างแรกลูกอมจับเท็จนะคะ อย่างที่สองแว่นส่องผู้ชาย
อ่าโอ้ย
ว้าย เอาไปทำไมอ่ะ
ชอบเลยสิชอบเลยสิเวลาไปเที่ยวผับอย่างนี้ไง
เออ
แล้วส่วนใหญ่มืดๆเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นหน้าใช่ไหมสมมติเพื่อนใส่แว่นปุ๊บงี้มันก็จะ
ใช่
มันไม่ยิ่งดำเข้าไปใหญ่
สแกน มันก็จะสแกนให้เลยว่าอ๋อคนนี้หล่อเพื่อนก็จะได้พุ่งไปเลยอ๋อผู้ชายคนนี้หล่ออย่างงี้
นี่เบน
คือถ้าไม่หล่อจะไม่เสียเวลาพุ่งไปเออ
อ่าจะได้ไม่ต้องงง
ต้องใส่แบบว่าหน้ากากของทหารอะไรนะที่เขาหน่วยเออตอนกลางคืนแต่อาจจะใหญ่นิดนึงอันนี้ก็ต้องหาเสื้อผ้าให้เข้ากัน
เออ night vision เออเห็นตอนคืนได้งั้นเปล่า
นั่นแหละค่ะเราก็จะได้สแกนเจอผู้ชายเร็วๆอ่ะมืดๆออกมาเจอไม่ได้เรื่องก็มีนะคุณก็จะได้หล่อตั้งแต่ในนั้นเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เออ แต่เดี๋ยวนี้คุณก็ไม่ต้องหาแล้วนี่
ขี้เกียจแล้วค่ะ
อ่า
อย่างที่สามอันนี้ชอบมากเลยอยากมีจริงๆอาหารไม่มีแคลอรี่ค่ะทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มอยากทานอะไรก็ทานเข้าไปเลยอย่างนี้ขอให้มีในโลกนี้อยากกินมากอย่างที่สี่ไฟฉายย่อกับขยายสัดส่วน
โอ้ย เย่
อุ๊ยเป็นโด
อ่
อุ้ย
เรมอนอีกแล้ว
า
อุ้ย
จะได้ไม่ต้องทำศัลยกรรมกัน
ขอขยายอย่างเดียวได้ไหมพอย่อหนึ่งไม่ต้องใช้แล้วขอขยาย
ไม่ต้องแล้ว
อยากขยายด้วยเหมือนกัน
จะได้ไม่ต้องเนาะไม่ต้องทำศัลยกรรมอยากจะหน้าอกใหญ่วันนี้ก็ฉายไปที่หน้าอกฉันอย่างนี้หน้าอกก็ใหญ่ๆวันนี้อะพอแล้วนะอยากหน้าอกเล็กก็
อย่าขยายและย่อบางส่วน
โอ้ดิฉันก็ซื้อไปให้หนุ่มๆนะอ่าไว้
หน้าอกเล็กอย่างนี้ เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ส่องฉันเล่นอย่างงี้ไง
อ๋อ
อาจจะได้ไม่ต้องไปแบบว่า
นี่ฉันคิดไปไกลเลย
ส่องเธอทำไมล่ะ
เออคิดไปไกลเหมือนกันแขมพูดอย่างนี้
เนี่ย
อุ้ย
อ่ะ
รุจิลา
ดีนะกดกลับทันใช่ไหม
เอาไว้ส่องตัวเองพอแล้ว
อ่ะข้อต่อไปดีกว่าค่ะ
ข้อห้าค่ะเครื่องซักผ้ากับเครื่องรีดผ้า ส่วนใหญ่เราจะขี้เกียจเสื้อผ้ารีดผ้าซักผ้ากันใช่ไหมพอใส่เสร็จปุ๊บใส่เข้าไปในเครื่องปุ๊บออกมาเหมือนเดิมใหม่เอี่ยมรีดสวย
อ๋อ เออใช่ โอ
คือไม่ต้
เลยอย่าง
้
องรีด
นี้
พร้อมไม้แขวนเสื้อด้วย
นะไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลารีดเลยอย่างที่หก หมาไม่โตค่ะ
โอ้ยจริง
ชอบใช่ไหม ลูกใครก็ไม่รู้เนี่ย
เอ๊ะของใครเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ
ซูโม่ค่ะลูก
ซูโม
น่ารักเน
่
ช
นี่แต่หุ่นไม่เป็น
เขาบอกว่า
ไม่แต่ไม่แต่เขาไม่โตจริงๆนะเขาพันธุ์นี้อยู่แล้ว
ซูโม่เลยนะ
ตัวเล็กอยู่แล้วใช่ไหมเขาจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะชอบลูกหมาตัวเล็กๆพอโตจะรู้สึกว่าเธอน่าจะตัวเล็กเหมือนเดิมไม่น่าจะโตเลย
ตัวเล็กอยู่แล้ว แต่จะบอกว่าตอนนี้กำลังโตนะโตแต่ตัวหัวเริ่มเล็กแล้วอ้วนใช่ตอนเนี้ย
อ้วนใช่ไหม
รู้สึกรู้สึกคุ้นหูเหมือนเวลาแม่พูดกับเราไหม
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวไม่อยากให้มันโต
เอออยากให้มันกลับเป็นตัวเล็กๆเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แม่มองเราเป็นหมานั่นเองนะคะอย่างอย่าง
อ่า ค่ะ
ลูกหมาของแม่
ที่เจ็ดค่ะอย่างที่เจ็ดนะคะสเปรย์ทำเล็บกับทำผม จะได้ไม่ต้องไปเข้าร้านทำเล็บถ้าเธอมีสเปรย์ไฮโซที่เธอก็ฉีดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอย่างนี้เล็บ
อืม วันนี้ชุดสีนี้เล็บสี
แล้วทำผม
สวย
นี้
ล่ะ
เอ
อ๋อเหรอ
อมันเป็นสิ่งที่ไม่มีในโลกหรอกแต่อยากให้มีเข้าใจไหม
แล้วทำผมล่ะช่างผมก็ตกงานแล้วสิ
ก็เปลี่ยนสีผมไง
ผมด้วยอะไรอย่าง
อันนี้เบนเป็นคนออกความคิดเห็นนะคะ
ไม่
ว้าย
ก็เรียกว่าเป็นแบบ เวลา
จินตนาการ
เดี๋ยวช่างผมก็ไม่ทำผมให้เธอนะ
เวลาส่วนตัวไงเวลาส่วนตัว
อืม
อ๋อ
อ่ะต่อไป
อย่างที่เก้าเอออย่างที่แปดค่ะหน้ากากเมคอัพ
ไป อุ๊ย
สมมติว่าเปิดแฟนเปิดหนังสือหน้านี้อุ้ยฉันอยากหน้าแบบนี้เอาหน้าไปนาบเลย
เออ
อืม
อุ๊ย
พอหน้าปุ๊บหน้าออกมาเป็นอย่างนั้นเลยเห็นไหมเก๋ๆนะคะอย่างที่เก้าค่ะ
โอ้โห
wristband กระชับความสัมพันธ์
อืม
อื
อ่ะสมมุติว่าฉันใส่
ม
อ๋อใส่ใส่วิสแบนเยอะแค่ไหนก็จะแบบว่า
wristband เธอใส่ wristband ไม่ใช่ใส่สมมติให้ใส่ใช่ไหมคะแล้วก็สมมติว่าฉันเริ่มจะทะเลาะกับเธอละอุ้ยเธอเริ่มจะแบบโกรธกันอย่างนี้ไอ้สายเนี่ยมันก็จะรัดขึ้นรัดขึ้นรัด
อ่า
อ๋
ขึ้น
อ๋
แล้วก็จะทำให้เหมือน
อ
อ
แบบ
เออ wristband มีประโยชน์มากกว่าใส่เฉยๆอุ้ยวัน่
เออไม่พูดก็ได้ ใช
เออ
นี้ฉันก็มีแต่เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจะมาบอกก็มี wristband รุ่นใหม่มาบอกเหมือนกัน
อืม
อ่า
โอ้ย อย่างที่สิบนะคะเป็นกระเป๋าล่องหนค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะผู้หญิงเนี่ยของเยอะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวน้ำหอมกระเป๋ารองเท้าถุงน่องถุงน่องทุกสิ่งอย่างจะสะพายไปตลอดเวลาก็ไหลหักพอดีนะคะก็จะเป็นแบบสะพายได้แต่ว่าขอเป็นแบบไม่ไม่เห็นได้ไหมจะได้ไม่ต้องถือให้ไหลหลุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ๋อ อื
ค่ะ
นะคะอย่างที่สิบเอ็ดค่ะพลาสเตอร์เด็กทารก
ม
ทำไมรู้ไหม
คือ
เวลาทะเลาะกับแฟนไง
ทำไม
อ่า
แฟนจะเถียงใช่ไหมเรื่องเยอะใช่ไหมฉันแปะเลยนี่แน่จะได้ไม่ต้อง
อ่า
อืม
เถียงกัน
ไม่แปะปากปิดปากซะอย่างนี้
จะได้ไม่ต้องเถียงกันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
แต่ปุ๊บแล้วไงกลายเป็นเด็กเหรอ
ก็จะได้เป็นเด็กไปเถียงกันไม่ทันงงๆไปซะนะ
อ๋อ
อ๋อ
คะ
อืมอันนี้คงขายดี
เนาะ อย่าง
ส่วนตัวเปล่า
อ่าสันดา
ส่วนตัวค่ะ
อย่างที่สิบสองนะคะเขาบอกว่าเป็นส้นสูงเท้าไฟ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยอยากใส่ส้นสูงไปทุกที่แหละแต่
ค่ะ
อ่า
บางทีเดินไม่ถนัดขึ้นบันไดก็ไม่ถนัดวิ่งขึ้นรถเมล์ก็
เออ
อืม
ไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
จะเต้นทีก็อุ๊ยอึดอัดกลัวจะล้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีรองเท้าที่สามารถวิ่งได้ทุกที่เดินได้ทุกที่
เออ
โอ้โห
โดยที่ไม่ล้ม
คือคือใส่แล้ว
สวย
ใส่ส้นสูงเต้นแรปอย่างนี้ก็ได้
สบาย
ๆอะไรอย่างนั้นน่ะเอ
วานิลาไอซ์อะไรอย่างนี้ก็ได้
อประมาณนั้นเลยนะคะ
เออ ผิดยุคละผิดยุค
แล้วก็สุดท้ายค่ะมีทุกสิ่งอย่างแล้วก็ต้องห้ามโง่ด้วยอันนี้ก็จะเป็นหมวกอัจฉริยะ
ค่ะ
โอ
ค่ะใครถามอะ
เพื่อนพูดอะห้าม
้
ไรมาก็
โง่เนี่ยคำว่าโง่นี่เต็มหน้าเพื่อนเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่ได้มา
ห้ามโง่อย่างนี้เลยเต็มหน้าเพื่อนเลยเพื่อนแบบเอ๊ะฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าฉันแค่พูดวันผิดแค่นั้นเองนะ
แค่ ไม่แค่จะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วมีไว้ก็ดีเวลาพูดอะไรจะได้ดูฉลาดจะได้จะ
อืม อืม
เออ
ได้ไม่แสดงความ
สวยแต่โง่นี่ไม่ได้ไม่ถูก
เห็นไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ไม่ได้นะ
หันหน้าเพื่อนดีมองหน้าเพื่อนดีกว่า
ก็จะก็จะต้องทำให้ตัวเองฉลาดแล้วดูดีใครถามอะไรก็ตอบได้แบบชันฉลาดอย่างนี้นะคะก็เอามาให้พูดขำๆแบบสนุกๆนะคะคงไม่มีจริงในโลกนี้หรอกแต่
เออ เออ
ค่ะ
เป็นแค่สิบสามอย่างที่อยากให้มีเฉยๆ
แต่พูดถึงสวยแต่โง่นี่นะเฉพาะสวยก็ทำยากแล้วนะ
อืม
ยากนะ
อืม
ขั้นตอนมันเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยอยากมีในโลกตอนนี้มีแล้วนะเหมาะกับผู้หญิงจริงๆเลยต้องไปที่งานนี้ค่ะ Thailand Health and Beauty Show นะคะ สองพันหก ค่ะ เป็น one stop service สำหรับคนรักสุขภาพเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าในงานนี้เขามี ทั้งบริการด้านสุขภาพ บริการด้านความงาม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อความงามและสุขภาพ เมื่อสักครู่อาจจะเห็นไม่ชัดว่าหยิบอะไรมาจากถาดนะคะ แต่ที่เห็นวิธีการอยู่นี่รู้แน่ๆว่าเป็นการนวดหน้า ที่อยู่ในถ้วยเมื่อกี้ก็คือ
อืม
ไหมค่ะ
อืม
อืม
โปรตีนจากไหม
อืม
นี่ไงปกติเราจะเห็นเป็นลักษณะเป็นเส้นไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็สกัดออกมาค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
ที่เราทานเป็นขนมไง
อ๋อ
อันนี้ก็เอามาสครับผิวนี่เรามีมาฝากหนึ่งกระปุกนะคะ ลองได้นะคะเพื่อนๆอ่าสครับก็ทำให้เซลล์
สครับแล้วไงคะขาวขึ้น ใส
เนียน
ผิวที่
ขึ้น
เนียน
มันตายเนี่ยออกไป
เอาเบนซ์เร็วเราจะได้รีบเท
เอาทั้งตัวเลยนะเอาทั้ง
และที่งาน
เทเทเท
ตัว
นี้นะคะ
เท
เขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์สุขภาพอีกหลายอย่างนี่
ไหนมันเป็นยังไง
หอมมากนะ
มังคุดนี่ก็มี
อืม
ผลไม้ที่เห็นในงานนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาจะปรับให้เป็น สารสกัดเพื่อเอามาดูแลสุขภาพผิวนะคะ แล้วก็ความงามค่ะ
ค่ะ
มันหนืด
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โ
หนืด
หนืดหนืด
ห
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาขัด
ที่ดำเนี่ยขี้ใครหรือว่าอะไรจ๊ะเนี่ย
ขี้ใคร
ไม่เหมือนที่ใครอาบน้ำแล้ว
ดำมาก
ไม่อันนี้มันเป็น
เบนซ์
นี่ใครเคย
แค่
เบนซ์เบนซ์เบนซ์เขาเขาขัดแค่ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็ด่างขาวแค่ตรงนี้
ใช้ โอ้ขาวที่เดียวใครเคยใช้
อยากรู้ไงว่ามันแบบ
อาเนียนเปล่า
สมุนไพรไทยอะไรบ้างมาเกี่ยวกับความงามอ่ะ
เฮ้ยแต่นิ่มดีนะ
นิ่มป่ะ
ไม่รู้เม็ดกาแฟเป็นสมุนไพรมะเห็นมาใช้เม็ด
อืม
ค่ะ
กาแฟ
อืม
กับข้าวเปลือกข้าวเปลือกอะ
อ๋อเหรอคะ
ก็ลองดูแล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ไปติดต่อได้ที่งานนี้ค่ะ
ค่ะ
มีตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ยังเหลือเวลาไปกันได้อยู่ที่
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีค่ะฮห้าถึงแปดค่ะ
จ้ะ
อืมค่ะแต่อยากจะบอกว่าใครที่อยากจะไปงานนี้นะคะก็อย่าลืมโทรหาเพื่อนก่อนว่าเอ๊ะจะไปหรือเปล่าเราจะได้ไม่ต้องขับรถไปเกอร์นะคะเพราะตอนนี้เขากำลังรณรงค์ให้ประหยัดพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
อืมไปด้วยกันได้ก็ดีนะ
นะคะก็อยากจะบอกใช่ก็คือถ้ามีเพื่อนไปอยู่แล้วอาจจะรวมตัวกันแล้วเอารถไปคันเดียวก็พอ
ค่ะ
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 อืมช่วงหน้านะคะ
ช่วงหน้ามีอะไร
นี่อุ้ยพี่จอยถือมาดีมากเลยค่ะจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า
บานี่
เจ้าตัวนี้นะคะสีม่วงไดโนเสาร์สีม่วงนี่นะคะที่เด็กๆชอบกันเนี่ยช่วงหน้าเราจะแจกค่ะแล้วก็ต้องรอฟังกันให้ดีนะคะว่าจะถามว่าอะไรสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เขาจะคุยด้วยนะเขาจะคุยด้วย
ถึงผู้หญิงด้วยกัน